ข้ามเดียวมา ล่นเลย
ปั๊บ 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 นิดเดียว นิดเดียว ปั๊บ นิดเดียว
นิดเดียวนะ เอามานิด
ข้าม ข้าม ข้าม
ข้าม
โอ้ย
เอามันไป มันเอามัน
มันเฒ่าแล้ว คงนั้นมันเฒ่าแล้ว
เฒ่า 10 วันอยู่ มันนุ่มแล้วไปครับ
เฒ่า เจ้าไว้เนาะ
เอา
เฮ้ย ข้ามเดียวรอดแล้ว ข้ามเดียวรอดแล้ว
มาล่น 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 มาล่น
เฮ้ย รอดแล้ว รอดแล้ว
เออ
รอดแล้ว รอดแล้ว รอดแล้ว
มา มา มันล่นยังไงได้
ขอข้างกำ ขอข้างกำ
มันต้องล่น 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 มันต้องล่น
เอา ขากลาง
ขอข้างกำ ขอข้างกำ
ปั๊บ
ขอข้างกำ
ปั๊บ
ขอข้างกำ
ปั๊บ
ติด ติด
ปั๊บ
ติด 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 นิ่งๆ นิ่งๆ ไอ้แมน ไปเออกะ เออ ติด ติด กำ กำ นิ่ง
เจมส์
กำ กำ นิ่ง
นี่เขาเล่นตัวเท่นะ
ติด ติด
โอ๊ตก่อน โอ๊ตก่อนเลย
ยังไม่ได้กำเลยได้ 10 วัน
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไป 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 ขี้ข้างแหม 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 อาชีพเฮา
โอ้
อาชีพเฮาขี้ข้าง
เดี๋ยวมันตึงล่นลูก เดี๋ยวมันตึงล่นลูก
คอกนี่มันอาชีพขี้ข้าง อ่ะ
ปั๊บ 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 เฮ้ย เออ นี่ปอย บอย
เหมือนน้ำเงิน เหมือนน้ำเงิน
กวางมันบ่เกยเงินกวางแม่รู้
เออ
โอ้โห สูงลำบ่ได้ ยาย เฮาต้องอี้ก่อนนะ เอ๊ะ ประมาณหนุ่มลำไปมันซ้ำนะ ใส่ค่าแรงสัก 5 วันนู่นน่ะ
เจมส์ได้แบบ 200 เอาบ่
ฮะ เอาเลย โดนนี่เตี้ย
โอ้โห หมดนาทีปะ
กินกีบก็มีอ่ะ
ใจเขาดีอ่ะ
สุภาพบุรุษกว่างชน
เอา
บีบข้างครับ
มันตึงชั้น
ข้าม มาละ ข้าม ข้ามยกปืนนะมา ขากลาง ขากลาง ขากลางอะ ขากลางนี่ เก็บขาไกลนี่
ไม่ได้บอกว่าไม่ได้แชมป์
เก็บขาไกลนี่ เก็บขาไกลนี่
โอ้ คอกมาอ่ะ คอกมัน คอกมัน
กูมันนี่ ขากลางอะ
เข้าเลย เข้าไปเลย
แต่
คอกมัน
เคยจำ
เข้าไปเลยลูก เข้าไป
เคยจำนะ
มา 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 เออ 500 เอา
ยังได้กับมาอยู่เลย
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
200 ที่เหลือคนกึ่ง ก็เหลือ 300 200 200 400
มีข้างกา
แปดขาเนาะ แปดขาเนาะ
700 คนกึ่ง 350
ก็เล่นน้ำเงินนะ
ขามันดี
เงินเว้ยเดี๋ยวกัน
เอาเฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย
700 อ่ะ
เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก่อน
อย่า อย่า อย่า
โอ้โห โอ้โห โลดแล้วโลดแล้ว
ไอ้ตองเอาไอ้ปล่อยร้อยเขาเหลือคน200 เออ 700นะ เออ
ก็ตักคนพอนักเว้ย40,000ไปเนอะเห็นไหม คนพอ40,000คนดู
โอ้เล่นตื้นต้องหาบอลวางมันพิเศษคำเดียวปั๊บปั๊บปั๊บ
700เหลือ400นะ
ปั๊บมามาเอาละลืมไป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 
ปักปัก
ลืมไปอะไรอะไรอะไรเฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
มา200 เออ200 เออ200คนหนึ่ง เอาไปเลย
มี บะหมี่เหรอบะหมี่มาเหมือน
ได้มา400เออ
เอ๊ะสักอย่างไงบอย
เปล่าครับเปล่า
200 700คนเกินแล้ว
ไปสักอย่างนะลืมไป ลืมไปมาไอ้อย่างน่ะนี่ไปนี่แค่มาได้มา ลืมไปลืมไป
โอ้แข่งกันก็ได้ขนาด
สั้น
มีทางมีทางเลย
พูดเข้าดิจิ๊กสั่น
สั้นไอ้อย่างน่ะ
แข่งกัน
ลืมไป ไอ้อย่างสั้นไอ้อย่างสั้น
ลืมไป เฮียเฮีย เฮีย เฮีย
ใจมันตึงมาดีนะ เออ
เงินไวกว่า
<laughs>
เรียกเอาเรียกเอาเรียกบี
บูบู
ผมใหญ่ผมใหญ่ผมใหญ่
หลุมละหลุมละ
เรียกบีวะ แดงมาแดงมาแดง เรียกบีวะ มาแดงมาแดงมาแดงเรียกบีวะ
บู
เรียกบีวะ
เบาแล้วเว้ยเบาแล้ว
สกายนะ ขามละขามมา ขามมาห้ามมาขามมา
ห้ามเพิ่งห้ามเพิ่ง
ขามมาขามมาขามมา
เอาเสด็จไปลูก
ไหลละไหลข้าวละ
เอาเสด็จลูกเอาเสด็จ
เอา
กวางไม้ครับกวางไม้
เอา
กวางจามลวดครับ
มา มา มาตัดสกายแล้วนะ
อ้ายมาสู้กามแล้วเว้ย
อะไรสักอย่างอ่ะ
เชื่อกันรับรองเหมือนกัน นี่ฉันนะ
เออ เขาข้างกันไหมตัวนี้ไว้กว่าน้ำเงินไว้กว่า
ปุ๊บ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 
เงินไว้กว่า
ปุ๊บโอ้
เงินไว้กว่า
โอ้โหเฮ้ย
โอ้เจ็บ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 เว้ยโดนอย่างวะ
ยังยัง
ไปหน่อยไปหน่อย
ฮัลโหล
แมวหัวมือดังก้นอ่ะ
ฮัลโหล
มือสั่นดิ มาสู้ละมาสู้ละ
ก้อนกันอย่าไปดันก้อนกันออกมือออก
เออที่ไหนเลยที่ไหนลงละลงละลงละที่ไหนลงละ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  โดนละโดนละโดนละ ไล่ ไล่เลยไล่เลย
10มี50ใครจะเอา
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
เอาไป50 10เอา
เออมานี่
เอาไป50
ตัวกว้างมาได้ กำตัวกว้าง
เอาไปเลยเอาคืนไปเออ ไอ้น้องยิ่งใจถึงเลยนะ เฮ้ย
เจ้าเก่าข่าวสวัสดิ์
มันหล่นไล่ไว้วาง มันหล่นอะไรบนมือหรอก
ล่นจะดุ้ง
เอาขึ้นมาเลย
ได้ลูกได้ได้จ้ะ
มันต้องคืนได้50กะมันรับได้คนเดียวอ่ะอ๋อ มันต้องแบ่งเกินเอา50ขึ้นมา ต้องมาแหมมือทิ้งเลยร้อยนะ10มี50เอา10มี50
แม่
10มี50มันหล่นแล้วเฮ้ย
ดุ้ง
กำแกงท้องกลางว่ะ
มันจะบ่ม่วน มันจะบ่ม่วน
มา
มา มา มามาดูที่ไหนมาไอ้ล้นโอ้
กำเขากำเขาแม่กำเขากำเขา
มีทุกอย่างแล้ว
กำเขาแล้วพี่กำเขากำเขากำเขา
หลุด
กูไม่ได้ตั้งไปคาไว้แล้ว
ไม่เลย
แมน แมน ลูกวัวแมนฟางกระดานให้นะ
เอาขึ้นก่อนมันนี่
แล้วก็มันหดซูมเนี่ยผมได้ปะ
เอามาเปรียบอะไรฮะถูกเปรียบพักคุณ
เอา
แอม
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ครับไม่ก็
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเนี่ยมันโดนแผลเกาเนี่ยมันเรียกอยู่ไปแล้ว
โต
โอ้ยแข้งหัก แข้งหักแข้งหัก
ฟางจะตก
ตอบว่าเลยตอบว่า
ที่ไหนล่ะ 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 ที่ไหนไหนวะ ได้เฮ้ยดูเลย
คาจีเลย
เฮ้ยเฮ้ยทิศนี่หมดนี้แล้วป่ะทิศมันนี่หมดนี้แล้วป่ะเร็วเนี่ย
เอาข้ามไหล
เอามาขึ้นไป
หากลาง
ขึ้นไปหักกลางตีละ
ตีละตีละโอ้
หักกลาง เออขึ้นไปปึ้งปึ้งเอาเลย
แล้วระวังตีแม่ตะกี้ดีๆเด้อ
ปึ้งเลยเห็นป่ะ
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
ตีละมา
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน นิ่งๆไอ้แม่นิ่งๆกำก่อนนิ่งๆพี่ครับสั้น
เอาสั้น มันต้องได้ขากลางละใจเย็นแม่
แม่มันใส่เหล้าแบบเดินกันเลื่อนเลื่อน อาศัยความเท่าเขาหน่อยกัน อันนี้เบอร์หนึ่งเจียงแล้วนะนี่เบอร์หนึ่งเจียงแล้วนะ ไม่ก็
มันนั่นก็เป้มันนั่นก็เป้ตรงเนี้ย
200นี่ก็
ไปเลย
ดีไหนแม่
กำเขากำเขากำเขาเออ
เนี่ย
บัด บัด บัด
เฮ้ย
เฮ้ย บัด บัด
ขากลางละ
บัด บัด บัด
แม่ตัวนี้มันได้หื่นนะ มันจะนิ่งขนาดนั้น มันได้หื่นนะ ไม่เต๊ะๆ น่ะ
บัด บัด บัด
ขากลางนี่ขนาดอะ
ขากลางกูตั๋วกว่าน่ะ มันเคยได้หนีบนะ แต่เจมมันเคยหนีบเลย
เบอร์ 1 เชียงดาวนั่นเบอร์ป่วยฝางอะ ยกบ่
ยกระดับ